สวัสดีครับพบกับผมครับปอรุ่งเรืองรถบ้านนะครับวันนี้ก็มีสี่ประตูนะครับมานำเสนอคันนี้เป็นเกียร์ออโต้ โฟร์ wheel สี่คูณสี่นะครับอ่า โฟร์ wheel ใครขึ้นโค้งขึ้นเขาคันนี้เหมาะมากนะครับเกียร์ออโต้ด้วยขับสบายสะดวกนะครับเข้าเกียร์เดียวคือเหยียบได้ทั้งทางเลยนะครับนี่ ก็จะประมาณนี้นะรถผมยังไม่ได้ทำความสะอาดนะผมแค่ฉีดน้ำเบาๆคราบขี้ฝุ่นขี้นั้นให้ให้มันออกเฉยๆนะครับนะ ก็จะประมาณนี้รถยืนสวยรถยืนสวยนะครับ อีซูซุ ดีแม็กซ์ สี่ประตูคันนี้ขอนำเสนอเลยนะครับราคาไม่แรงราคาไม่แรง ราคารอฟังท้ายคลิปได้เลยนะครับ ฝากด้วยครับปอรุ่งเรืองรถบ้านเบอร์โทรติดต่อผมก็ศูนย์ หก ห้านะครับห้า สาม หก เก้า แปด เก้า แปด ศูนย์ แปด ห้า สี่ ห้า สาม สี่ สี่ สาม สี่นะครับสองเบอร์นี้เท่านั้นนะครับ ผมเน้นโทรนะเน้นโทรเพื่อกันมิจฉาชีพนะครับ หรือหรือว่า add ไลน์ add ไลน์ได้ทั้งสองเบอร์เลยนะ add ไลน์สองเบอร์นี้เท่านั้นที่ขึ้นไว้ให้นะครับ เบอร์อื่นไม่มีไม่มีแน่นอนนะครับ คันนี้ได้ล้อแม็กนะครับได้ล้อแม็กทั้งสี่วงยางก็พร้อมใช้ทั้งสี่เส้นนะครับเป็นกระจกไฟฟ้านะครับตอนนี้เป็นตัว แอล เอส นะครับตัวสูงแท้เดิมโรงงาน บันไดก็มีมาให้ครบนะครับบันไดมีมาให้ครบเลยสีสันก็สวยงามนะ สีสันสวยงามภายในก็สวยงาม อันนี้เป็นกระจกไฟฟ้าด้วยนะครับเป็นกระจกไฟฟ้า จะประมาณนี้ ประมาณนี้เลยนะครับ เบาะเป็นเบาะหนังนะครับ เบาะก็ตามสภาพ เกียร์ออโต้นะครับ โฟร์ wheel นะครับ สี่คูณสี่ อ่าตัวนี้ไม่ไม่เลขไมล์ไม่เยอะด้วยนะครับเลขไมล์ไม่เยอะด้วย ใครหาอยู่ก็เอาให้ทันเอาให้ไวเลยนะ นี่รถยืนสวย รถยืนสวยเลย ล้อแม็กด้วยนะครับ ตัวนี้เป็นเครื่อง สามจุดศูนย์ Direct เป็นเครื่องที่ดูแลง่ายอีกหนึ่งเครื่องนะครับยอดฮิตและประหยัดน้ำมันนะครับ จะประมาณนี้บางคนว่าเครื่อง สามพัน เปลืองน้ำมันสำหรับผมผม test มาหมดแล้วนะครับผม test มาหมดแล้วรถทุกเกือบทุกยี่ห้อนะครับ แต่รถรถร้านผมที่จะขายดีที่สุดก็คืออีซูซุมาเท่าไหร่แทบไม่เหลือนะครับไม่ว่าจะเป็นแคปหรือสี่ประตู จองกันแทบแน่นๆเลยนะครับบางบางทีผมยังไม่ลงคลิปเลยนะครับลูกค้ามาตัดเอาก่อนพ่อค้ามาตัดเอาก่อนนะครับ นี่ยังไม่ได้ล้างเลยนะ ยังไม่ได้ล้างเลยเดี๋ยวผมทำความสะอาดให้อีกทีสติกเกอร์มีมาให้ครบนะครับ มีมาให้ครบคัสซีสวยเล่มเอกสารชุดโอนอยู่ที่ผมครบภาษีปีหกแปดนะครับคันนี้ล้อแม็ก บันไดมีมาให้ครบมือเปิดเป็นโครเมียมนะครับ สวยๆ นี่ก็จะประมาณนี้ เบาะก็จะมีร่องรอยตามการใช้งานบ้างนะครับแต่ไม่ได้ขาดนะแต่ก็จะมีรอยเนี่ยประมาณนี้ ไม่ไม่น่าเกลียดครับไม่น่าเกลียดซับภายในประตู ยังสวยงามอยู่นะครับ เบาะแต่แค่นี้ไม่น่าเกลียดเลยนะครับ ก็รถตามสภาพเราไม่ได้ไปบิ้วไปอะไร ก็จะประมาณนี้นะครับ ผมได้มาสภาพสวยๆแบบนี้ เบาะก็จะประมาณนี้เลย นี่ เกียร์ออโต้เข้าได้นะครับ ครับปกติทุกอย่าง ก็จะประมาณนี้ซับภายในประตูฝั่งซ้าย แค่รถยังไม่ได้ทำความสะอาดแค่นั้นเองแค่ฉีดเบาๆฉีดน้ำเบาๆนะครับ ใครหาอยู่ก็ฝากพิจารณาด้วยนะครับ สีสันก็ดูได้นะครับดูได้ไม่ขี้เหร่ ตัวนี้เป็นสีดำนะครับ ระบบไฟออกปกติทุกอย่างนะครับ ก่อนลูกค้ารับรถผมก็เอาเข้าร้าน เปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องแล้วก็เช็คให้อีกทีอยู่แล้วนะครับ อ่ะเปิดฝากระโปรงหน่อย ใครหาอยู่ก็ฝากพิจารณาด้วยครับตัวนี้เป็นเครื่อง สามพัน นะครับ สามจุดศูนย์ ออโต้ โฟร์วิว ขึ้นเขาก็สะดวกสบายนะครับ ดูสีชัดๆ เลขไมล์ก็สองแสนสี่นะ สองแสนสี่ นะมาดู จะประมาณนี้เลยนะครับ ห้องเครื่องยังไม่ทำความสะอาดเดี๋ยวทำความสะอาดให้อีกทีแผ่นกันความร้อนอยู่ครบนะครับ อ่าโอเคสตาร์ทเครื่อง ทีนี้อ่า สตาร์ทเครื่องหน่อยนะครับ จะประมาณนี้เลยนะครับ นี่เป็นตัวไฮดรอลิกนะครับตัวปั๊ม จะประมาณนี้ โอเคผมขอเปิดราคาเลยแล้วกัน มา ไปอยู่ในรถไปเลย นี่ Isuzu D-Max สี่ประตูนะครับเครื่อง สามจุดศูนย์ Direct ราคาก็ไป หนึ่งแสนสี่หมื่นเก้าพัน บาทนะครับต่อรองได้นะครับไว้เท่าไหร่ก็โทรเข้ามาคุยกันนะครับ คันนี้เป็นภาษีปีหกแปดนะเป็นเกียร์ออโต้สี่คูณสี่ โฟร์ wheel นะครับรถพร้อมใช้งานใครหาอยู่ก็โทรศูนย์หกห้านะครับห้าสามหกเก้าแปดเก้าแปด ศูนย์แปดห้า สี่ห้าสาม สี่สี่สามสี่ สองเบอร์นี้เท่านั้นนะครับเน้นโทรนะครับเน้นโทรเพื่อกันมิจฉาชีพนะครับแล้วก็ add ไลน์เข้ามาคุยคุยกันได้นะครับ ร้านผมตั้งอยู่จังหวัดกาฬสินธุ์นะครับอำเภอยางตลาดมาไม่ถูกขอ location ได้นะครับสำหรับวันนี้นะครับขอปิดคลิปเพียงเท่านี้นะครับเจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีครับ